เดินทางปลอดภัยนะคะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมมาเจอกันที่อู่ป.อำนาจรุ่งเรืองยนต์กันอีกแล้วนะคะ วันนี้เรามีนัดกับคุณลูกค้ามารับรถคันนี้กันค่ะ Hino JO เจ็ด อี ห้า สูบค่ะ ตอนนี้กำลังเตรียมรถให้คุณลูกค้าอยู่ค่ะ วันนี้คุณลูกค้ามาอยู่กับเราทั้งวันเลยค่ะ เพื่อรอรับรถคันนี้กลับบ้าน ขอบพระคุณมากเลยค่ะคุณลูกค้า แถมยังช่วยเราตกแต่งรถด้วยตัวเองด้วยค่ะ ขณะนี้รถก็เสร็จแล้วนะคะ แต่ก่อนจะนำรถกลับบ้าน คุณลูกค้าได้นำพวงมาลัยมาไหว้เพื่อบอกกล่าวแม่ย่านางรถค่ะ เดี๋ยวเราไปดูเจ๊เตือนของเราคุยกับคุณลูกค้ากันต่อเลยค่ะ
สวัสดีลูกค้าค่ะ ลูกค้ามาจากไหนเนาะ
มาจากกันทรลักษ์ครับ
จ้าเป็นไงรถสวยไหม
สวยครับ
ถูกใจไหมคะ
ถูกใจครับ
คันนี้ทีมงานของอะไรนะ
สอจิตเกษตรครับ
สอกิจประเสริฐเป็นคันที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย
โอ้น่าจะครั้งที่เจ็ดแล้ว
คันที่เจ็ดแล้วเนาะใช้ดีเนาะ
น้องใหม่ในทีมงานครับ
ฝากด้วยนะคะ ขอบคุณมากนะคะที่ยังให้เรารับใช้อยู่ตลอดนะคะ คันนี้ เป็นเครื่อง JO เจ็ด อี ห้า สูบ common rail เทอร์โบอินเตอร์นะคะ ขอบคุณมากนะคะที่ไม่ลืมกัน ขอยกมือโป้ให้หน่อยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ เดินทางปลอดภัยนะคะ